ทีนี้ ก็จะไปสู่ความสำเร็จของการปฏิบัติ ก็ได้บอกเป็นการสรุปแล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในตอนท้ายของพระสูตรว่า อานาปานสติที่บำเพ็ญอย่างนี้ก็ทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ ก็ที่พูดมาทั้งสิบหกขั้นนั่นแหละคือการที่ว่า เป็นการบำเพ็ญอานาปานสติชนิดที่ว่าทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ เมื่อเรา หายใจเข้าออกโดยที่ทุกลมหายใจเข้าออกนั้น ได้มีการกำหนดพิจารณารู้ตลอดจนบังคับ สภาวธรรมต่างๆให้เป็นไป อย่างที่เรา ได้ผ่านมานี้ มันก็เป็นการที่ทำให้เกิดสติปัฏฐานครบสี่บริบูรณ์ ทีนี้ท่านก็บอกต่อไปว่า สติปัฏฐานสี่ที่บำเพ็ญอย่างนี้แล้วคือได้อาศัยอานาปานสติมาทำให้บริบูรณ์อย่างนี้แล้ว ก็ทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ คำถามต่อไปก็คือว่า สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์นั้นทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์อย่างไร แล้วเราก็จะเห็นว่าโพชฌงค์เจ็ดนี่เป็นตัวที่สืบต่อจากสติปัฏฐาน และเป็นตัวที่จะนำไปสู่จุดหมายที่แท้จริง ในโพชฌงค์เจ็ดประการนั้น ตัวแรกก็เป็นสติเหมือนกันสติปัฏฐานนี้ก็เน้นเด่นชัดที่ตัวสติ และในโพชฌงค์เจ็ดประการนั้นก็เริ่มต้นด้วยสติ เพราะนั้นสติในสติปัฏฐานนี่แหละก็จะกลายเป็นสติของโพชฌงค์ หมายความว่าเมื่อบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้ว สติ ในสติปัฏฐานก็กลายเป็นสติโพชฌงค์ไปถ้าเรียกชื่อเต็มว่าสติสัมโพชฌงค์ กล่าวคือสติในสติปัฏฐานที่ได้ปฏิบัติฝึกทำงานจนเข้มคล่องทัน เป็นอย่างดีแล้วก็จะกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์ ซึ่งเป็นองค์ธรรมในขั้นที่จะให้ เกิดการตรัสรู้ได้ นอกจากสติ จะกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์ แม้องค์ธรรมอื่นๆที่ทำงานอยู่ด้วยกันกับสตินั้น ก็คล่องเข้มทำงานได้อย่างเป็นโพชฌงค์ไปด้วย แล้วองค์ธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ตั้งแต่สติเป็นต้นไปก็เป็นองค์ธรรมหรือตัวประกอบ ที่จะทำให้เกิดการตรัสรู้จึงเรียกว่าเป็น โพชฌงค์ ก็หมายความว่าองค์ธรรมต่างๆที่ปฏิบัติมาในสติปัฏฐานนั่นเองเมื่อมันเจริญเต็มที่แล้วมันจะถึงขั้นที่กลายเป็นโพชฌงค์ทำให้พร้อมที่จะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าวิชชาวิมุตติต่อไป ก็มาดู ทีละอย่างละอย่างที่ว่ามันเข้มคล่องขึ้นอย่างไรพอจะให้เห็นลักษณะความสัมผัส ก็ดูตามลำดับของโพชฌงค์เจ็ดประการ โพชฌงค์เจ็ดก็หนึ่งก็สติ ตัวแรกอย่างที่ว่าซึ่ง แสดงความสัมพันธ์ชัดกับสติปัฏฐานทีเดียวแหละสติปัฏฐานก็โอนไป กลายไปไปเป็นสติสัมโพชฌงค์ ก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้ว่าสติ ก็ทำงานเด่นชัด ตามทันอารมณ์ที่เป็นไป เช่นสภาพจิตที่เป็นไปอยู่ มีราคะเกิดขึ้น หรือฝ่ายดีมีศรัทธาเกิดขึ้น หรือว่าฝ่ายชั่วอื่นเช่นนิวรณ์เกิดขึ้นอะไรก็ตามเกิดขึ้นเนี่ย สติจับเอามาทันหมดเอามาให้ปัญญาพิจารณาวินิจฉัยได้ฉับไว หรือว่าเลือกเอาสิ่งที่เหมาะเหมาะมาส่งให้ปัญญาเลือกเอามาใช้จัดการทำงาน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากปัญญาจะทำงานได้ผลดีก็เมื่อสตินี้คล่องแคล่วและทำงานได้ผลดี อันนี้ตอนนี้สติเนี่ยที่ได้ฝึกหัดมาอย่างดีแล้วก็ทำงานได้เข้มคล่องฉับไวทันการทันทุกอย่างสิ่งที่จะนำมาใช้ ในการที่จะทำงานให้ได้ผลในสติก็ทำได้ทันหมดเพราะนั้นปัญญาก็มีโอกาสที่จะทำงานได้ผลดียิ่งขึ้น ตลอดจนกระทั่งว่า สตินั้นก็เป็นตัวพูดภาษาสำนวนว่าเบิกตัวปัญญามาได้ทันการ คือคนทั่วไปนี่จะมีปัญหาที่ว่า ถึงเวลาจะต้องใช้ปัญญามันไม่มาปัญญาไม่มาเพราะอะไรสติมันไม่มี เมื่อสติไม่มีปัญญาไม่มา ทีนี้เราฝึกด้วยสติปัฏฐานจนกระทั่งสตินี่ทัน เด่นชัดมากสติมันก็เบิกตัวปัญญามาให้ทำงานได้ทันควัน มีอะไรที่จะต้องจัดการ สติก็ มาทำหน้าที่ แล้วก็ส่งงานต่อให้ปัญญาก็คือเบิกตัวปัญญามาทำงานได้ทันควัน อันนี้ก็เลยเข้าไปสู่ข้อที่สอง สติก็ต่อกับปัญญาเพราะนั้นในองค์ประกอบข้อที่สองของโพชฌงค์ก็ตามมาด้วยปัญญาที่มีชื่อเฉพาะว่าธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะก็แปลว่าการเฟ้นธรรมหรือการวิจัยธรรม ก็ปัญญานั่นเองเมื่อสติ ส่งข้อมูลมาชัด ทันการ และเบิกตัวปัญญาเองมาได้ไวก็ทำงานได้ผลดีปัญญาก็ชัดคม วิจัยเฟ้นวินิจฉัยแยกวิเคราะห์ได้ผล ในเรื่องกุศลอกุศลสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษอันไหนจะเอามาใช้ในกรณีใดได้ผลที่สุดเมื่อไรจะใช้อะไรจะทำอย่างไร อันนี้ก็เกิดความจัดเจนของปัญญาขึ้นมา ซึ่งอาศัยความจัดเจนของสติด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นที่ว่า ปัญญา ที่ทำงานเป็นสัมปชัญญะ ในสติปัฏฐานนั้นก็กลายมาเป็นตัวธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ไป อันนี้ก็ เป็นองค์ที่สองในโพชฌงค์เจ็ดต่อไปข้อที่สาม วิริยะความเพียร ความเพียรเมื่อการวิจัยได้ผลดีทำงานได้สำเร็จก็ดี หรือเกิดความรู้ความเข้าใจก็ดีเนี่ย เราก็ย่อมมีกำลังใจกระตุ้นให้เกิดแรงมากขึ้นที่จะเดินไปข้างหน้าอันนี้เป็นธรรมดาคนเราเมื่อทำอะไรได้ สำเร็จผลดี หรือเกิดความรู้ความเข้าใจอะไรเนี่ยมันจะเกิดกำลังใจมีแรงที่จะก้าวหน้าต่อไปอันนี้เรียกว่าวิริยะ ทีนี้วิริยะนี่ก็จะมีการเกิดขึ้นเพราะเราต้องใช้อาตาปีเป็นตัวความเพียรคอยประคับประคองเป็นกระตุ้น ให้การปฏิบัติเดินหน้าอยู่แล้วแต่นี้เมื่อการปฏิบัติมันเดินหน้าไปจริงๆเนี่ยไอ้ตัววิริยะเนี่ยมันกลายเป็นว่า เป็นตัวที่มีกำลังดีมาก มันเดินหน้าไปอย่างชนิดที่พร้อมที่จะทำงานให้พอเหมาะพอดี ที่จะให้ ปัญญาก็ทำงานอย่างได้ผลดีที่จะทำให้เกิดการตรัสรู้ขึ้น เพราะฉะนั้นวิริยะนี้ก็ทำให้เดินรุดหน้าไปมีกำลังใจที่จะเข้าถึงความรู้จริงยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดจนกระทั่งว่า มีแรงมีกำลังใจที่จะละเว้นกำจัดพวกอกุศลสิ่งที่เสียหายเป็นโทษ หมายความว่าปัญญา พิจารณาเลือกเฟ้นบอกมาให้ว่าอันนี้เป็นอกุศลเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นโทษเสียหาย ไม่เกื้อกูลต่อชีวิต พอรู้ชัดอย่างนี้ ก็เกิดวิริยะความเพียร เดินหน้าไปที่จะไปกำจัดแก้ไขป้องกันอกุศลนั้น หรือปัญญาแยกแยะออกมาให้ชัดว่าอันนี้เป็นกุศลอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเกื้อกูลเป็นประโยชน์ ก็เกิดความเพียรขึ้นมาที่จะ ไป เจริญไปเพิ่มพูนสิ่งที่ดีงามเป็นกุศลนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น รักษาไว้และทำให้มากขึ้นจนกระทั่งเต็มบริบูรณ์ความเพียรก็จะมาทำหน้าที่นี้ทั้งในแง่ที่ว่า ละเว้นกำจัดอกุศลและในการที่ว่าจะเจริญกุศลให้เต็มที่ก้าวหน้าไปในเรื่องของการที่จะรู้ สภาวธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อจากวิริยะ ก็มาถึงองค์ข้อที่สี่ก็คือปีติความอิ่มใจความอิ่มใจที่มีอยู่แล้ว ในตอน ปฏิบัติสติปัฏฐาน ก็จะมากลายเป็นปีติในโพชฌงค์ คือปีติที่มาทำงานร่วมกันในการที่จะเข้าถึงจุดหมายในการที่ จะกำจัดกิเลสและเข้าถึงสัจธรรมนี้ปีติก็มาเป็นองค์ประกอบนี้ด้วย เมื่อมีความก้าวหน้าได้ผลมีความสำเร็จ จากการเดินหน้าขององค์ธรรมมีธรรมวิจยะมีวิริยะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดปีติความอิ่มใจปลื้มใจ และเป็นความปีติปลื้มใจชนิดที่ท่านเรียกว่านิรามิตคือไม่อิงอาศัยอามิต เป็นสิ่งที่เกิดจาก ความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมสภาพ สภาวะภายในจิตใจที่ดีงามเป็นกุศลไม่ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกมาเป็นเหยื่อล่อ ทีนี้ปีติเมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันก็เป็นสภาพจิตที่หล่อเลี้ยงการทำงานของใจเพราะใจจะทำงานได้ดีก็ต้องมีสภาพจิตที่มีความสุขมีปีติมีความอิ่มใจ เพราะนั้นปีตินี้ก็มาช่วยหล่อเลี้ยงการทำงานของใจให้ได้ผลดีแล้วก็เป็นฐานของสภาพจิตที่ทำงานอย่างได้ผลและเป็นสุข นอกจากทำงานก้าวหน้าดีแล้ว ก็ทำงานอย่างเป็นสุขด้วย ไม่เฉพาะในการ ปฏิบัติธรรมในทางจิตภาวนาปัญญาภาวนา อย่างการงานทั่วไปนี่ก็ ควรจะมีปีติถ้าหากว่าใครมีปีติ มันก็ยิ่งทำงานได้ผล เป็นสภาพจิตที่ว่าทำงานด้วยความมีความสุขด้วย แล้วก็จะทำให้ทำงานได้ผลดีด้วย ปีตินี้ก็เกิดขึ้นเป็นองค์หนึ่งในสัมโพชฌงค์ ต่อจากปีตินี้เราก็ทำนายได้เลย เพราะปีตินี้จะต่อด้วยปัสสัทธิ ปัสสัทธิก็คือความ ผ่อนคลายระงับหรือผ่อนระงับ ที่ไม่มีความเครียด เพราะนั้นเมื่อมีปีติแล้วปีตินี่เป็นเรื่องที่โลดแรงสู้ซ่าก็จะตามมาด้วยความผ่อนคลายสงบระงับลงไป ของกายใจ เรียกว่าปัสสัทธิแล้วก็นำมาซึ่งความสุขด้วยเมื่อมีปัสสัทธิและสุขก็ตามมา คือเวลาพูดถึงสุขก็ให้รู้ว่า ในที่นั้นแฝงเอาปัสสัทธิไว้ด้วยในกรณีนี้พูดถึงปัสสัทธิเป็นตัวเด่นก็ให้รู้ว่ามีความสุขตามมาด้วย ในคำบรรยายใน นั้นเอง ในพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านพูดถึงปัสสัทธิแล้ว ท่านก็พูดถึงความสุขด้วย แต่ว่าไม่เอามาจัดเป็นองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็คือการที่ว่า มีความสุขด้วย เป็นนั้นว่าต่อจากปีติอิ่มใจปลื้มใจก็มีปัสสัทธิความผ่อนคลายสงบเย็น แล้วก็พร้อมกันนั้นก็มีความสุขตามมา การทำงานปฏิบัติก็ก้าวหน้าไปได้โดยไม่มีความเครียดมีแต่ความชื่นฉ่ำในใจ และเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็ตามมาด้วยก็คือสมาธิ เมื่อมีสุขแล้วก็มีสมาธิ ความตั้งใจมั่น ความมีใจ แน่วแน่อยู่กับอารมณ์หนึ่งเดียวตอนนี้จิตก็คล่องสะดวกไร้สิ่งบีบคั้นรบกวน ด้วยความสุขนั้น ก็เลยทำให้เกิดความตั้งมั่นสงบเป็นสมาธิ และสมาธินี้ก็ เป็นภาวะจิตที่รองรับการทำงานที่ได้ผลดีทั้งหมดอย่างที่ว่ามาแล้ว อันนี้ก็เราก็ได้จิตเป็นสมาธิรองรับการทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วภาวะจิตที่มีสมาธิก็ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นโพชฌงค์ก็เป็นสมาธิที่เพียงพอแก่การที่จะทำงานในการที่จะตรัสรู้ แล้ว เมื่อมีสมาธิแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง คืออุเบกขา คือเมื่อบำเพ็ญสติปัฏฐานได้บริบูรณ์แล้ว ก็จะมี องค์ธรรมที่เกิดขึ้นคืออุเบกขานี้ด้วย คือเมื่อทุกอย่างทั้งสภาพจิตที่สุขสบายการทำงานขององค์ธรรมต่างๆก็ลงตัวกันได้ที่ทุกประการ ทุกอย่างดำเนินไปในทิศทางที่จะเข้าไปสู่จุดหมายแล้ว พอถึงจุดนี้ จิตก็จะวางมือได้ เรียกว่าถ้าเราเรียกว่าเป็นผู้ควบคุมการทำงานก็วางมือได้ได้แต่มองดูเฉยสบายคุมอยู่ในที อันนี้คือสภาพที่เรียกว่าอุเบกขา จะเปรียบเทียบเหมือนอย่างในสมัยโบราณจะเปรียบเทียบเหมือนกับรถม้า รถม้าที่มีม้า นำวิ่งหลายๆตัว ม้านั้นจูงรถไป ม้าเทียม ม้าเทียมรถหลายๆตัวสมมติว่ามีสองคู่ แม้แต่คู่เดียว ตอนแรกนี้สารถีก็จะต้อง คอย ใช้แส้หรือใช้อะไรก็ตามเนี่ยคอยบังคับม้าให้วิ่งให้สม่ำเสมอเดี๋ยวตัวนี้วิ่งช้าไปต้องกระตุ้นตัวนั้นวิ่งเร็วไปต้องรั้งไว้ อะไรทำนองนี้ สารถีก็ยุ่งอยู่กับการที่จะให้รถ ให้รถม้าเนี่ยวิ่งไปอย่างเรียบสม่ำเสมอ ทีนี้พอ รถวิ่งไปได้ด้วยดีม้าวิ่งพอดีพอดีปรับได้เหมาะแล้ว เชนม้าสองตัวก็ดี สองคู่สี่ตัวก็ดี ทุกตัวนี่วิ่งสม่ำเสมอกันหมด ไม่มีตัวไหนช้าตัวไหนเร็วกว่ากัน พอวิ่งได้ที่อย่างนี้สารถีเป็นยังไง สารถีก็ไม่ต้องไปคอยกระตุ้นม้าตัวช้าไม่ต้องไปคอยรั้งม้าตัวเร็วอะไรทุกอย่าง เข้าที่ดีสารถีก็ วางมือได้ แล้วก็ มองดูเฉยสบายคุมอยู่ในทีไม่ใช่ปล่อย นี่ภาวะนี้แหละคือภาวะที่เรียกว่าอุเบกขา ทุกอย่างลงตัวเข้าที่เป็นไปในทิศทางสู่จุดหมายแล้วก็วางมือได้ มองดูเฉยสบายคุมอยู่ในทีภาวะนี้เรียกว่าอุเบกขา องค์ธรรมทุกอย่างนี้สอดคล้องลงตัวทำงานได้ที่แล้ว เกิดภาวะที่เป็น โพชฌงค์ ถึงขั้นนี้แล้วจะเกิดภาวะจิตที่เรียกว่าอุเบกขา แล้วก็ทำงานเข้าสู่จุดหมายคือการตรัสรู้ได้ ก็เป็น องค์ธรรมครบเจ็ดประการ ทวนอีกทีก็มีหนึ่งสติ ความระลึกได้อันนั้นที่เป็นตัวกำหนดเอาจิตไว้กับอารมณ์ เป็นผู้เบิกตัวองค์ธรรมต่างๆมาทำงาน และสองธรรมวิจยะความเฟ้นธรรมวิจัยธรรมปัญญาที่สอดส่องเห็น ประจักษ์ เฟ้นเอาความจริงออกมาได้ สามวิริยะความเพียร สี่ปีติความอิ่มใจห้าปัสสธิ ความผ่อนคลายสงบเย็นกายใจซึ่งรวมถึงความสุขด้วย แล้วก็สมาธิความมีใจตั้งมั่นแล้วก็อุเบกขา ความวางใจ เป็นกลางพอดี ซึ่งให้คำหมายคำแปลได้ยากก็รู้จากคำอธิบายอย่างที่กล่าวมาแล้ว เป็นการที่มองดูเฉยสบายคุมอยู่ในทีอย่างที่กล่าวก็แปลว่าลงตัวครบเจ็ดประการนี้เรียกว่าสัมโพชฌงค์ เมื่อสติปัฏฐานนี้ บำเพ็ญบริบูรณ์แล้วก็จะทำให้องค์ธรรมต่างๆนี้กลายมาเป็นโพชฌงค์เจ็ดประการดังกล่าวนี้ พอฝึกอย่างนี้คุ้นดีแล้ว ไม่เฉพาะในการปฏิบัติธรรมนี้เท่านั้นที่จริงอันนี้ท่าน ก็คือการฝึกชีวิตจิตใจของเราเนี่ยให้มันพัฒนาไปพัฒนาจิตพัฒนาปัญญามันก็คือการที่ไปทำอะไรก็ได้ ทุกอย่าง นั้นผู้ที่ฝึกตนเองอย่างนี้คล่องดีแล้วคุ้นดีแล้ว ไม่ว่าไปทำกิจการงานอะไร เขาก็จะเป็นอยู่และทำกิจการทั้งหลายเหล่านั้น โดยมีสภาพจิต และลักษณะอาการที่ปฏิบัติหรือทำงาน ในแบบนี้ คือทำงานอย่างได้ผลดี ทำงานโดยมีความสุขมีจิตใจที่สบายตลอดเวลา เรียกว่า ทำงานโดยมีสติชัดเจน ส่งงานให้ปัญญาอย่างทันการพาปัญญามาทำงานได้ดี สภาพจิตที่ทำงานมีปีติมีปัสสัทธิมีความสุข อะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็คือการที่ว่า เมื่อสภาพจิตมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วมันก็นำไปสู่การดำเนินชีวิตและประกอบกิจกรรมทุกอย่างด้วยสภาพจิตเช่นนี้ ก็เป็นสภาพจิตที่พึงปรารถนา แล้วในสภาพจิตอย่างนี้ที่มีโพชฌงค์นี้จะไม่มีนิวรณ์ห้าเข้ามารบกวน วนเวียนไปมาเนี่ยมันก็กลับมาเรื่องนิวรณ์อีกทีหนึ่ง ที่เราบอกว่าเข้าฌาน ตอนที่จะถึงฌานนั้นนิวรณ์ห้าระงับไปเนี่ย ก็เป็นระงับโดยวิธีของ สมถะการเจริญสมาธิ แต่ ตัวธรรมะที่กำจัดนิวรณ์ที่แท้จริงนี่คือโพชฌงค์นี่เองโพชฌงค์เนี่ยเป็นตัวปฏิปักษ์ของนิวรณ์ เมื่อโพชฌงค์เกิดขึ้นแล้วก็จะกำจัดนิวรณ์ให้หมดไป นิวรณ์ที่หมดไปในการเจริญสมถะในฌานนั้นเป็นนิวรณ์ระงับชั่วคราว กิเลสสงบไปชั่วคราวเท่านั้นไม่ได้หายไปเลย นิวรณ์จะหายไปหมดจริงก็ต่อเมื่อปฏิบัติตามหลักวิปัสสนาจนกระทั่งว่าชำระล้างกิเลสได้หมดสิ้นด้วยปัญญา เพราะนั้นมันจะต้องมากำจัดกันอีกทีด้วยโพชฌงค์นี้ นี่ก็เมื่อโพชฌงค์นี้บริบูรณ์ด้วยการเจริญสติปัฏฐานอย่างบริบูรณ์แล้ว ก็นำไปสู่ผลประการสุดท้าย คือที่พระพุทธองค์ตรัสว่าโพชฌงค์เจ็ดที่เจริญบำเพ็ญอย่างนี้แล้วย่อมทำวิชชาวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชาวิมุตติก็แยกเป็นวิชาและวิมุตตินั่นเอง วิชาก็คือความรู้แจ้ง การรู้จักเข้าใจโลกและชีวิต หรือเข้าใจสภาวธรรมหรือจะเรียกว่าสังขารก็ได้ตามความเป็นจริง อันนี้ก็คือจุดหมายของวิปัสสนาคือความรู้ตัวปัญญาที่รู้เข้าใจแจ่มแจ้ง แล้ว พร้อมกับความรู้เข้าใจแจ่มแจ้งนั้นก็จะมีผลตามมาเรียกว่าวิมุตติคือความหลุดพ้น ความเป็นอิสระลอยตัวบริสุทธิ์จากกิเลสสงบปลอดโปร่งเบิกบานด้วยความรู้และความตื่น อันนี้คือส่วนที่เป็นผลเพราะฉะนั้นก็มาด้วยกันทั้งวิชาและก็วิมุตติทั้งปัญญาความรู้แจ่มแจ้งและก็ทั้งวิมุตติที่เป็นความอิสระ ความหลุดพ้นนั้น เมื่อถึงวิชาและวิมุตตินั่นก็คือภาวะที่เรียกว่ามรรคและผลนั่นเอง ก็คือตอนนี้ก็เรียกว่าบรรลุมรรคผลเข้าสู่ภาวะเป็นอริยชน เป็นโลกุตระ ก็เป็นการเข้าถึงสภาพชีวิตที่ดีงามที่ไร้ทุกข์ แต่เรียกได้ว่าเป็นผลสำเร็จของการพัฒนาตนของมนุษย์ หรือการพัฒนาศักยภาพอย่างสมบูรณ์ เป็นสัมฤทธิผลแห่งศักยภาพในการที่จะมีอิสรภาพของมนุษย์ ซึ่งเป็นอิสรภาพของชีวิตจิตใจ ที่ทำให้จิตใจนี้มีความเต็มอิ่มบริบูรณ์ในตัวเอง เมื่อมาถึงขั้นนี้ก็เป็นอันว่า เป็นการจบ การปฏิบัติ ตามหลักอานาปานสติที่โยงเข้าหาสติปัฏฐานสี่ ที่ว่าอานาปานสติ บำเพ็ญบริบูรณ์แล้วก็ทำสติปัฏฐานให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ บำเพ็ญอย่างนี้แล้วก็ทำให้ โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่เจริญอย่างนี้เริ่มบริบูรณ์แล้วก็จะทำให้วิชาวิมุตติ บริบูรณ์ ก็ถึงจุดหมายที่เป็น วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติ เมื่อถึงขั้นนี้ก็ การบรรยายก็ควรจะยุติลงได้ เพราะการบรรยายนี้ก็ได้ใช้เวลามามากมายและก็หลายครั้งแล้ว เพราะนั้นอาตมา ได้บรรยายมานี้ก็เป็นส่วนที่เราถือว่าเป็นเรื่องของปริยัติเป็นพื้นฐาน ปูพื้นความเข้าใจไว้ในการปฏิบัติ ถ้าว่าเรามีความเข้าใจปริยัติแจ่มแจ้งดี ก็จะช่วยเป็นแนวทางเป็นเข็มทิศ หรือเป็นแผนที่เป็นความรู้ภูมิศาสตร์ให้ ในการที่จะเดินทาง ไปสู่จุดหมายได้อย่างดี อาตมาก็ขออนุโมทนาท่านผู้เจริญภาวนาทุกท่าน และขอตั้ง กัลยาณจิตปรารถนาดีขอให้ทุกท่าน ได้เจริญงอกงามก้าวหน้า ในการเจริญภาวนาไปสู่จุดหมาย ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ เป็นความปลอดโปร่งโล่งเบาความสุขความเป็นอิสระเสรีภาพภาวะไร้ทุกข์ขอทุกท่านจงเป็นผู้มีส่วน แห่งการได้รับผลนี้โดยทั่วกันทุกท่านขอเจริญพร